แนะนำรถมือ 2 ที่ผ่อนเดือนละไม่ถึง 5,000 บาท
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
วันนี้นะครับจะมาแนะนำรถยนต์มือ 2 ราคาประหยัดนะครับ ผ่อนเดือนละไม่เกิน 5,000 บาท เหมาะสำหรับมือใหม่ ซื้อเป็นรถยนต์คันแรก หรือใช้เป็นรถสำหรับครอบครัวก็ได้นะครับ โดยกำหนดระยะเวลาผ่อนนะครับไว้ที่ 60 งวดหรือ 5 ปี ฟรีดาวน์หรือดาวน์สูงสุดไม่เกิน 10%ของมูลค่ารถ ภายใต้เงื่อนไขนี้นะครับ สามารถเป็นเจ้าของรถมือ 2 ที่มีราคาจำหน่ายประมาณ 200,000 บาทจนถึง 250,000 บาท โดยที่อายุตัวรถนะครับจะต้องไม่เกิน 15 ปี เพื่อให้สามารถจัดไฟแนนซ์กับสถาบันการเงินหลักได้นะครับ มีรุ่นไหนบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ Toyota Corolla Altis รุ่นปี 2008 จนถึง 2013 Toyota Corolla Altis นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นรถ C segment ยอดนิยมนะครับ ที่ผ่านการพิสูจน์ถึงความทนทาน และความง่ายในการซ่อมบำรุงจากการนำไปเป็นรถแท็กซี่ ทางที่ดีนะครับ แนะนำว่าควรเลือกโฉม Minor Change นะครับ ที่ได้เครื่องยนต์ Dual VVTi และเกียร์อัตโนมัติ CVT ซึ่งทันสมัยและประหยัดน้ำมันมากกว่า แม้ว่ารูปโฉมนะครับ อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนมากนักนะครับ แต่รับรองว่าเป็นรถที่ใช้งานได้อย่างสบายใจ และใช้ได้อีกยาวนานแน่นอนครับ Honda Civic โฉม FD รุ่นปี 2006 จนถึง 2012 ทางฝั่งสาวก Honda นะครับ ก็มี Civic FD นั้นมาให้เป็นทางเลือก ซึ่งปัจจุบันนะครับ ราคามือ 2 หล่นลงมาอยู่ในระดับที่จับต้องได้ง่ายนะครับ อีกทั้งนะครับยังมีรูปโฉมนะครับที่ยังคงความทันสมัยมากจนถึงปัจจุบัน แนะนำนะครับให้เลือกรถที่ยังอยู่ในสภาพเดิมจากโรงงาน หลีกเลี่ยงรถที่ผ่านการแต่งหรือ modify มาดีกว่านะครับ เพราะส่วนใหญ่นั้นเครื่องยนต์และเกียร์มักค่อนข้างช้ำ เนื่องจาก Civic โฉมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของวัยรุ่นที่นำมาแต่งซิ่งกันนั่นเองครับ Mazda 3 รุ่นปี 2011 จนถึง 2014 แม้ว่า Mazda 3 นะครับจะได้รับความนิยมน้อยกว่าทั้ง 2 รุ่นที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยปีรถที่ใหม่กว่า แถมยังมีให้เลือกตัวถังซีดาน 4 ประตูและแฮชแบ็ก 5 ประตู ส่วนเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ หากได้รับการบำรุงรักษาตามระยะก็นับว่าทนทานไม่แพ้เจ้าตลาด แต่อะไหล่บางชิ้นนะครับมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ และหาอะไหล่เทียบได้ยากกว่าทำให้ค่าบำรุงรักษาสูงตามไปด้วยนั่นเองครับ Toyota Vios รุ่นปี 2007 จนถึง 2013 Toyota Vios นะครับเหมาะสำหรับเน้นใช้งาน 1-2 คนเป็นหลัก ด้วยขนาดตัวถังกระทัดรัดนะครับ ใช้งานในเมืองได้อย่างคล่องแคล่วแม้ว่า Vios โฉมนี้นะครับจะมีจุดอ่อนในเรื่องช่วงล่างที่ค่อนข้างนุ่มย้วยเกินไปสักหน่อยนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความทนทาน อะไหล่หาง่าย แถมเครื่องยนต์ 4 สูบ 1.5 ลิตร พ่วงด้วยเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ก็ยังให้เรี่ยวแรงที่ดีกว่าพอสมควรเลยครับ Honda City รุ่นปี 2008 จนถึง 2013 หากไม่ถูกจริตกับหน้าตาของ Vios สักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมี Honda City Gen 3 นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก โดยโฉมนี้นะครับมีจุดเด่นอยู่ที่ความกว้างขวางของห้องโดยสารนะครับ จะใช้งานคนเดียวก็ได้ หรือจะใช้เป็นรถครอบครัวขนาดย่อมก็ไม่เลวเลยนะครับ หากใช้จนเบื่อนะครับ คิดอยากจะขายต่อ ก็ยังได้ราคาดี แถมยังเป็น City รุ่นสุดท้ายนะครับที่ได้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร พ่วงเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดอีกด้วยครับ นิสสันอเมร่ารุ่นปี 2011 จนถึง 2020 นิสสันอเมร่าโฉมแรกนะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของความกว้างขวางของห้องโดยสารนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานเป็นรถครอบครัว บำรุงรักษาง่ายไม่จุกจิก รวมถึงเครื่องยนต์ 3 สูบ 1.2 ลิตร ก็ยังให้ความประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ จะนำไปติดแก๊ส LPG ก็ทำได้สบาย แต่จะต้องรับกับช่วงล่างที่ค่อนข้างย้วยนะครับ และพละกำลังเครื่องยนต์ในรุ่นเกียร์ CVT ที่ค่อนข้างอืดพอสมควรเลยครับนิสสันมาร์ชรุ่นปี 2010 จนถึง 2020 นิสสันมาร์ชนะครับถือว่าเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดกับอัลเมร่าเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถแฮชแบ็กขนาดเล็กนะครับ ดีไซน์น่ารัก หาที่จอดง่าย เน้นการขับขี่ในเมืองเป็นหลัก ส่วนเรื่องความประหยัดนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะถือว่าเป็นต้นตำรับของรถอีโก้คาร์ของไทยนั่นเองครับซ่อมบำรุงรักษาง่าย แต่ก็แลกมาด้วยสมรรถนะเครื่องยนต์และช่วงล่างที่อาจไม่ตอบโจทย์กับสายเท้าหนักมากเท่าไหร่นะครับ อันที่จริงแล้วนะครับยังมีรถยนต์มือสองอีกหลายรุ่นเลยนะครับที่น่าสนใจภายใต้งบประมาณใกล้เคียงกัน แต่รถทั้งหมดที่แนะนำมานะครับล้วนแต่เป็นรถตลาดที่หาสภาพดี พร้อมใช้งานได้ไม่ยากเย็นเลยครับ แถมยังได้รับการพิสูจน์แล้วว่าอึดถึกทน เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันอีกอย่างดีอีกด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ การเลือกซื้อรถมือสองจำเป็นต้องมีความรู้ในการเลือกรถเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงรถที่ผ่านการชนหนัก จมน้ำซ่อมบำรุงไม่ถึงเป็นต้นนะครับ ทางที่ดีนะครับ หากดูรถมือสองไม่เป็นนะครับ ก็ควรพาเพื่อนที่ดูรถเป็นหรือพาช่างที่ไว้ใจได้นะครับ ไปช่วยเหลือเลือกด้วย เพื่อให้ได้รถที่ใช้งานแล้วสบายใจมากที่สุดครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
Overthinking. Can I get my feelings back for you? Today the sky is blue and the moon's so fucking cool.